สวัสดีครับทุกท่านทุกคน วันนี้ลุงจ๊าบมาแอ่วตี้อ่างเก็บน้ำแม่เมยนะครับ อ่างเก็บน้ำแม่เมยนี่ก็ตั้งอยู่ตี้ ตำบลทาขุมเงินอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับ เดี๋ยวลุงจ๊าบก็จะเข้าไปทางด้านในเนาะว่า อ่างเก็บน้ำเนี่ยเป็นจะไดนะครับ ครับมาเลย ครับ กลางถนนที่สันอ่างนะเปิ่นบ่ฮื้อขึ้นนะครับงดใช้พื้นที่นะครับ เพราะช่วงนี้โควิดมันระบาดนะครับเปิ่นฮื้อขึ้นไปนอ ครับ สำหรับ ตรงนี้เปิ่นก็เขียนข้อห้ามไว้ครับ ห้ามขายหรือบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับ เปิ่นมีป้ายชัดเจนเนาะ ห้ามทำกิจกรรมมั่วสุมครับ เพื่อป้องกัน แพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ครับ ในพื้นที่อ่างเก็บน้ำแม่เมย ตำบลทาขุมเงินอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนครับ วันที่ลุงจ๊าบมานี่ มืดฝนนะครับมืดฝนจะตกเนาะ ครับแต่บรรยากาศก็ ดีมากๆนะครับน่ามานั่งน่ามาแอวเนาะ แต่ช่วงนี้เปิ่นมาฮื้อกินเหล้านะครับฮื้อมั่วสุมกันครับ เพราะเป็นช่วงที่ โรคโควิดกำลังระบาดนะครับ ครับ นี่ก็เป็นสันอ่างครับ เปิ่นกั้นไว้เนาะเปิ่นฮื้อรถเข้าไปครับ เปิ่นกลัววัยรุ่นครับ วัยรุ่นมามั่วสุมครับ ครับนี่ก็เป็น อ่างเก็บน้ำครับ ครับเดี๋ยวลุงจ๊าบก็จะเดินลงไปใกล้ๆนะครับ ครับ อ่างเก็บน้ำแม่เมยครับ ครับนี่ก็เป็นสันอ่างนะครับก็เลี้ยงหินด้วยครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ครับลมเย็นเลยทีเดียวครับ โซ่โซ่ครับ ครับฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับลงเม็ดน้อยๆละ ลุงจ๊าบก็เดินลงมาครับ จะไปพอใกล้ๆครับ อ่างเก็บน้ำครับ แม่เมย ฟ้าฮ้องขลึ่งขลึ่งครับ เป็นไงชีวิตใหม่ เย็นไหม
เย็นพี่ ผมว่า เอาอาหารมา นั่งกินข้าวหรือว่าผมว่ามากางเต็นท์นอนนี่โอ้โหบรรยากาศ
โอ้สุดยอดเนาะ
นี่พี่จุดกางเต็นท์ได้ สบายสบาย กางเต็นท์นอน
ครับ เอาอย่างมาปิ้งมาย่างกินเนาะปิกนิกเนาะ
ไอ อะไรนะพี่ประมาณสัก เขาบอกว่าหน้าฝนมันจะเข้าแล้ว ถ้าสมมุติว่าผ่านไปประมาณ3-4 เดือนเข้าหน้าหนาวปุ๊บ พี่ผ่านกดนะ โอ้โหพอดีเลยผมเตรียมเต็นท์ไปด้วยพี่
โอ้มันนอนเนาะมาปิ้งปลาปิ้งไก่เนาะบาร์บีคิวเนาะ
ที่ว่า ใช่
ชวนหมีน้อยมาด้วย ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศใกล้ๆกับ น้ำเลยครับ นี่
อ่างไม่ใหญ่แต่บรรยากาศโคตรโคตรดีเลยพี่
ใช่ สุดยอดเนาะ
ผมบอกเรื่องเดียวผมแม่งโคตรโอ้โหโคตร ยอมเลยอะ
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศครับ บรรยากาศเย็นๆเนาะ กลาง สายลมครับแต่วันนี้มีแสงแดดครับ
แต่สักพักน่าจะมีอยู่
ครับสักพักคงจะมีครับ
เพราะว่าเริ่มซาซาหน่อยแล้ว
ได้ยินเสียงน้ำครับสายลม แต่ไม่มีแสงแดดครับ ครับลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับทริปหน้าลุงจ๊าบจะไปไหนถ้าท่านชอบก็กดติดตามเนอะกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาลุงจ๊าบมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้เห็นคลิปของลุงจ๊าบเนาะ ขอบคุณนักๆหลายๆครับที่เข้ามาพอเข้ามาชมคลิปของลุงจ๊าบขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ